ค่ะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดูขอพูดตรงๆว่าจริงๆเมื่อก่อนนะคะไม่ได้เป็นคนที่กลัวเรื่องของความรักเลยพอหลังจากที่อ่านข่าวไปแบบว่านานมาหลายปีนะมุกพูดตรงๆว่าใจนึงอะกลัวความรักไป 50% เลยต้องบอกก่อนนะว่ามุกอะพร้อมที่จะมีความรักมุกอะเปิดใจตลอดเวลานะแต่ว่าพอมุกอะได้อ่านข่าวเยอะๆอย่างเงี้ยอย่างเรื่องข่าวของพี่กระติ๊บอะค่ะคบกันมา15ปีวันเนี้ยจริงๆเป็นวันที่เขาจะต้องได้แต่งงานกันแต่เขาได้มารู้ความจริงบางอย่างจึงทำให้ทุกอย่างมันถูกตัดสลายสิ้นลมมันเป็นจุดสิ้นสุดอะแหละแต่มุกพูดคำแบบตื่นเต้นเกินพี่กระติ๊บค่ะเขามีแฟนนะคะชื่อพี่ปั่นนะแล้วเขาก็บอกว่าความสัมพันธ์ที่เรารู้จักกันมาเดินมาด้วยกันเกือบ15ปีเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายเสมอสำหรับติ๊บทุกความสัมพันธ์ย่อมมีจุดสิ้นสุดของมันแม้เราจะไม่ได้เป็นคนที่จับมือกันไปจนแก่แต่ติ๊บให้คุณค่ากับทุกช่วงเวลาที่เคยมีร่วมกันอย่างจริงใจในเวลานี้ติ๊บยังไม่พร้อมจะพูดคุยหรือเคลียร์เรื่องใดๆเพิ่มเติมขออนุญาตดูแลหัวใจตัวเองก่อนขอความกรุณาไม่ติดต่อไม่ส่งสารและไม่มาที่บ้านหรือที่พักของติ๊บในช่วงนี้อนาคตหากวันหนึ่งที่ติ๊บพร้อมเรายังสามารถเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้เสมอติ๊บไม่ได้โทษไม่ได้โกรธไม่อยากทะเลาะเกลียดใครทั้งนั้นแค่เลือกเมตตาทุกคนรวมถึงตัวเองสำหรับเพื่อนๆที่สนิทและเป็นห่วงติ๊บโอเคแต่อย่าเพิ่งโทรมานะขอต่อจิ๊กซอว์ใจตัวเองเก็บขึ้นมาทีละนิดก่อนขอโทษที่คงไม่ได้มาดูเราใส่ชุดเจ้าสาวแล้วนะข้อมูลก่อนหน้านี้ค่ะพี่ติ๊บนะคะเขาได้บอกว่าจริงๆวันเนี้ยจะเป็นวันที่พี่ติ๊บอ่ะจะได้แต่งงานนะแต่ว่างานเนี่ยถูกเลื่อนออกไปนะคะเพราะว่าเรื่องงานแล้วก็เรื่องเรียนของพี่ติ๊บแต่ก่อนหน้านี้ค่ะได้มารู้ข้อมูลบางอย่างนะคะจากผู้หญิงคนนึงซึ่งพี่ติ๊บก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้โกรธไม่ได้โทษอะไรผู้หญิงคนนั้นเลยนะมีความเข้าใจค่ะเรื่องความรักนะพูดตรงๆว่าส่วนหนึ่งที่มุกกลัวเพราะว่า คือเราอ่านข่าวเกี่ยวกับเรื่องของความที่แบบเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยหรือว่าแต่งงานกันไปแล้วอาจจะต้องมาเลิกรากันเมื่อก่อนเคยรักกันยังไงแต่หลังแต่งแล้วมันเปลี่ยนแปลงไปหรือพอรักกันมาอยู่ดีๆนี่แหละแต่พอจะแต่งปุ๊บเอ้ยมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาพูดตรงๆว่ากลัวไปหมดแต่ว่าเพื่อนน่ะที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักก็มีนะคะเพื่อนของมุกเนี่ยเขาก็มีแต่งงานกันไปหลายคู่มีลูกแบบ happy ending อะไรต่างๆคือมีเหมือนกันแต่สิ้นสุดของความรักก็อาจจะไม่ใช่การแต่งงานกันของทุกคู่ก็ไม่ใช่ว่าการแต่งงานกันแล้วเนี่ยจะเป็นการสิ้นสุดการเดินทางความรักกันยังต้องรักกันไปต่ออีกเรื่อยๆอ่ะเพราะว่าขนาดแต่งงานกันแล้วมันก็ยังต้องมีอุปสรรคอะไรที่ต้องข้ามผ่านต้องไปต่อทั้งในตัวของตัวเราแฟนเราและครอบครัวของเราด้วยและครอบครัวของแฟนเราด้วยคนที่ดูคลิปนี้ล่ะคะคิดว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ความสัมพันธ์หรือความรักของเราทั้งสองคนเนี่ยซึ่งเราทั้งสองคนรักกันนะแต่เราไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้มันมีปัจจัยอะไรบ้าง คือต้องยอมรับจริงๆว่าการแต่งงานมันไม่ได้แต่งกันแค่ฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงนะมันแต่งกันทั้งครอบครัวฝ่ายชายกับครอบครัวฝ่ายหญิงแล้วก็ทัศนคติของแต่ละครอบครัวด้วยแชร์ประสบการณ์เป็นวิทยาทานกันนะคะชอบคลิปไอเดียข่าวแบบนี้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะเราจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ